เคสไอสิ่งที่เหลืออยู่กับคอมมีสองอย่าง อ่ะเมื่อก่อนมีสามมีหนึ่งฮาร์ดดิสก์ ที่จะเหลือเป็นซากให้เราเปลี่ยนเป็นเครื่องใหม่ได้หนึ่งฮาร์ดดิสก์สองคือเคสสามคือจอภาพ
อืม
ผมมาลงทุนกับเคสอันดับหนึ่ง ผมยอมซื้อเคสในราคาที่แพง เพราะอย่างที่ผมเคยซื้อหมาตัวละสองพันกว่านะผมก็ยังซื้อ Power ก็ถือว่าดีมากเพราะตัวนั้นก็อยู่มาหลายปีแต่มันสิบสองปีแล้วหมดหมดยุคของมันแล้วละหมดอายุแล้ว ถัดมาผมก็ถึงมาเอา Gview อ่า
ที่น่าจะลงทุนสองพันนี้แต่ว่า ใช้งาน นานหน่อย
คุ้มกว่า อย่างเคสเนี่ยผมก็ถูกใจไม่มีใครรู้ว่ากี่ปีแล้ว
ดูไม่ออก
มันยัง ดูไม่ออก
สี่ปีสี่ปีกว่า
ครับ แล้วก็อย่างสีขาวเนี่ยที่ยอมรับเลยว่า Gview เป็นยี่ห้อเดียวที่สีไม่เปลี่ยน
ก็เราเคยเจอแล้วมีสีที่ใช้มันก็ต้องเป็นเหลืองๆอ่ะ
ใช่ครับ ผมก็ ก่อนหน้านั้นสิบกว่าปี